ลองนึกภาพตามนะครับ ใจกลางป่าทึบของกัมพูชา มีซากอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซ่อนตัวอยู่ นั่นก็คือเมืองพระนครครับ ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด ที่นี่คือมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคก่อนอุตสาหกรรมเลยนะ กินพื้นที่ไปกว่า หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร คือใหญ่กว่ามหานครนิวยอร์กในปัจจุบันซะอีก ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของประชากรมากกว่า เจ็ดแสน ชีวิต แต่แล้วมหานครแห่งนี้กลับถูกทิ้งร้างไปอย่างเป็นปริศนา ถูกป่าลึกกลืนกินจนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นานหลายศตวรรษ คำถามสำคัญที่คาใจทุกคนก็คือ อารยธรรมที่เคยทรงอำนาจขนาดนี้มันหายไปไหน หายไปได้ยังไงกัน คือคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ มันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เดียว ตุ้ม แล้วก็หายไป ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นผลมาจากสิ่งที่เราเรียกว่า perfect storm หรือก็คือพายุแห่งวิกฤตการณ์หลาย ๆ อย่าง ที่ถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กัน จนมหานครแห่งนี้ต้านทานไม่ไหว เอาละครับ เรามาค่อย ๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเมืองพระนครเนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่บนเสาหลักสองต้นที่แข็งแกร่งมากๆ หนึ่ง คือสุดยอดวิศวกรรมการจัดการน้ำที่น่าทึ่ง และ สอง คืออุดมการณ์ทางศาสนาอันทรงพลังที่เรียกว่าเทวราชา แนวคิดเทวราชาเนี่ยพูดง่ายๆก็คือการหลอมรวมองค์กษัตริย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกับเทพเจ้าทำให้พระองค์มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในการปกครอง แล้วก็เป็นแรงผลักดันมหาศาลที่อยู่เบื้องหลังการสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่อลังการทั้งหลายนั่นเองครับ แต่ว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่อลังการนั้นนะครับ อาณาจักรกลับกำลังแบกรับภาระที่หนักเกินตัว ความรุ่งโรจน์ทั้งหมดมันมีราคาที่ต้องจ่าย และราคานั้นก็ได้สร้างรอยร้าวที่มองไม่เห็นขึ้นจากข้างใน ดูตัวเลขนี่สิครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ นี่คือจำนวนคนที่ต้องใช้ดูแลรักษาปราสาทตาพรหมแค่แห่งเดียวนะครับ จารึกเขาว่าไว้อย่างนั้น ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าเอามารวมกันทุกปราสาท ต้องใช้คนและทรัพยากรมหาศาลขนาดไหน นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ ด้านหนึ่งคือความรุ่งโรจน์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ปราสาทหินขนาดมหึมา แต่อีกด้านหนึ่งคือต้นทุนที่ซ่อนอยู่ ก็คือการดึงแรงงานจำนวนมากออกจากภาคการเกษตร และการใช้ทรัพยากรของรัฐจนแทบจะหมดคลัง มันเหมือนเป็นภาระที่คอยกัดกินอาณาจักรอย่างช้าๆครับ และรอยร้าวที่อาจจะลึกที่สุดมาจากความขัดแย้งทางความเชื่อครับ คือหลังจากยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ที่ทรงนับถือพุทธมหายาน กษัตริย์องค์ต่อๆมากลับไปนับถือฮินดูอีกครั้ง ถึงขั้นมีการทำลายพระพุทธรูปจำนวนมาก ต่อมาพุทธเถรวาทก็เข้ามามีอิทธิพลอีก ความสับสนวุ่นวายทางความเชื่อนี้แหละครับ ที่มันไปสั่นคลอนอุดมการณ์เทวราชา ที่เคยเป็นแกนหลักยึดเหนี่ยวผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วในขณะที่อาณาจักรกำลังอ่อนแอจากปัญหาภายใน หายนะครั้งใหม่จากธรรมชาติก็กำลังคืบคลานเข้ามา และคราวนี้เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ให้เห็นถึงภัยพิบัติทางสภาพอากาศครั้งรุนแรง ที่เข้ามาซ้ำเติมอาณาจักรที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ที่มาช่วยไขปริศนานี้มีชื่อเท่ๆว่า Dendroclimatology ครับ หรือก็คือการศึกษาภูมิอากาศย้อนหลังจากวงปีของต้นไม้ หลักการมันง่ายๆเลยครับ ปีไหนฝนดีน้ำดี วงปีก็จะกว้าง ส่วนปีไหนที่แห้งแล้ง วงปีก็จะแคบ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ จากแกนไม้ของต้นสนโบราณในเวียดนาม และสิ่งที่เขาเจอก็คือ มหาภัยแล้งครับ ไม่ใช่แล้งธรรมดาธรรมดา แต่เป็นมหาภัยแล้งที่รุนแรง และยาวนานถึง สอง ระลอกใหญ่ ๆ ครั้งแรกกินเวลาถึง สามสิบ ปี แล้วครั้งที่ สอง ก็ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ภัยแล้งระดับหลายสิบปีแบบนี้ มันเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคไปโดยสิ้นเชิงเลยล่ะครับ ข้อมูลจากวงปีต้นไม้สอดคล้องกับหลักฐานที่พบบริเวณบารายตะวันตกเป๊ะๆเลยครับ บารายก็คืออ่างเก็บน้ำขนาดยักษ์ที่เป็นเหมือนหัวใจของเมืองพระนคร มันเป็นเครื่องยืนยันเลยว่าระบบจัดการน้ำอันซับซ้อนที่เคยเป็นจุดแข็งของพวกเขา ได้ล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิง จุดที่น่าตกใจที่สุดคือตัวเลขนี้ครับ จากการวิเคราะห์ชั้นตะกอนในบาราย ปกติในยุครุ่งเรืองเนี่ยตะกอนจะทับถมประมาณ หกจุดสอง มิลลิเมตรต่อปี แต่พอถึงช่วงมหาภัยแล้ง อัตรานี้ลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้น คือมันแทบจะไม่มีน้ำไหลเข้าสู่ระบบเลย แล้วพอไม่มีน้ำ ความมั่นคงทางอาหารของทั้งอาณาจักรก็พังทลายลงมา เมื่ออาณาจักรกำลังอดอยาก แตกแยกจากภายใน ศัตรูจากภายนอกที่กำลังเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็มองเห็นโอกาสทอง และพร้อมที่จะเข้าโจมตีทันที มหาอำนาจใหม่ที่ว่านั้นก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ การรุกรานมันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งสามห้าสอง แล้วก็อีกครั้งในปี หนึ่งสามเก้าสาม จนมาถึงการโจมตีครั้งตัดสินในปี หนึ่งสี่สามหนึ่ง โดยกองทัพของสมเด็จเจ้าสามพระยา และนี่คือหมัดน็อกครับ การล้อมเมืองครั้งสุดท้ายกินเวลานานถึง เจ็ด เดือน ซึ่งมันเกิดขึ้นตรงกับช่วงเวลาที่เมืองพระนครกำลังเผชิญกับมหาภัยแล้งระลอกที่ สอง พอดีเป๊ะ มันคือการซ้ำเติมในยามที่อาณาจักรอ่อนแอที่สุด และไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่ยาวนานได้อีกต่อไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอแนวคิดที่ว่าอารยธรรมขอมล่มสลายหายวับไปเลยเนี่ย อาจจะไม่ใช่ภาพที่ถูกต้องทั้งหมด เพราะมุมมองของนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไป และน่าสนใจมากๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าครับ ในปี หนึ่งสี่สามหนึ่ง กษัตริย์พญายาทนทรงประเมินสถานการณ์แล้วพบว่าเมืองพระนครมันป้องกันไม่ได้แล้ว อยู่ต่อไปก็ไม่ยั่งยืน พระองค์จึงตัดสินใจย้ายราชธานีและผู้คนลงไปทางใต้ สู่ศูนย์กลางอำนาจใหม่อย่างพนมเปญซึ่งอยู่ใกล้เส้นทางการค้าทางทะเลที่กำลังบูมในยุคนั้นพอดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่การล่มสลายอย่างลึกลับ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านที่มีการวางแผนเพื่อความอยู่รอด อารยธรรมขอมไม่ได้หายไปไหนครับ แค่ปรับตัวแล้วก็ย้ายศูนย์กลางอำนาจไปยังที่ที่เหมาะสมกว่าสำหรับยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมาถึง สรุปก็คือ การละทิ้งเมืองพระนครจึงเป็นผลจากพายุที่สมบูรณ์แบบลูกนั้น ที่เกิดจาก สาม ปัจจัยหลักมาเจอกันพอดีเป๊ะ เริ่มจากความตึงเครียดภายใน ทั้งเรื่องการก่อสร้างที่เกินตัว และความแตกแยกทางศาสนา ตามมาด้วยวิกฤตสิ่งแวดล้อมจากมหาภัยแล้งที่ทำลายระบบชลประทาน และปิดฉากด้วยแรงกดดันจากภายนอก คือการรุกรานของอยุธยา เรื่องราวของเมืองพระนคร เป็นเหมือนบทเรียนที่ก้องดังข้ามกาลเวลามาถึงเราเลยนะครับ มันย้ำเตือนถึงความเปราะบางของอารยธรรมมนุษย์ ไม่ว่าจะดูยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม เมื่อต้องเจอกับความท้าทายที่ซับซ้อน ทั้งจากที่ตัวเองสร้างขึ้น และจากพลังของธรรมชาติ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วมหานครยุคใหม่ของเราล่ะ จะสามารถรับมือกับพายุที่สมบูรณ์แบบในเวอร์ชั่นของตัวเองได้หรือไม่